พบกับเรา ดร.เกียรติศักดิ์ ทนายธนิพนธ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธและทีมทนายความ
สวัสดีครับผมทนายความดวงรัตน์ศรีนวลครับทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธและเนติบัณฑิตไทยนะครับวันนี้นะครับผมก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายมรดกนะครับผมกฎหมายมรดกนะครับเป็นกฎหมายที่นะครับทรัพย์สมบัตินะครับผมหรือทรัพย์ในกองมรดกตกทอดแก่ทายาทนะครับผม แต่ปัญหาก็คือหากเจ้ามรดกหรือผู้ตายไปก่อหนี้ก่อสินหรือว่าไปทำสัญญานิติกรรมกู้ยืมเงินผู้อื่นหรือว่า เกิดการโต้แย้งสิทธิหรือหน้าที่ของบุคคลใดตามกฎหมายนะครับผมแล้วเจ้าหนี้นะครับยื่นฟ้องคดีนะครับแล้ว เจ้ามรดกนะถึงแก่ความตายไปแล้วนะครับผมเจ้าหนี้ก็มีสิทธิ์นะครับผมในการที่จะบังคับการชำระหนี้นะครับผมแก่นะครับทายาทหรือผู้จัดการมรดกตามคำสั่งศาลหรือว่าผู้จัดการมรดกตามพินัยกรรมหรือว่าทายาทร้องขอให้มีการจัดตั้งผู้จัดการมรดกเกิดขึ้นได้ครับ วันนี้นะครับก็จะมาดูตามประมวลกฎหมายแพ่งนะครับ มาตราที่ 1599 นะครับกฎหมายกำหนดไว้ว่าเมื่อบุคคลตายมรดก นะครับ ของบุคคลนั้นตกทอดแก่ทายาทนะครับตามวรรคสองนะครับ แน่นอนครับทายาทย่อมได้ไปซึ่งสิทธิและหน้าที่นะครับผม ในกองมรดกตามมาตราที่ 1600 นะครับผมเรามาดูนะครับตามมาตราที่ 1734 นะครับกฎหมายวางหลักไว้ว่าครับเจ้าหนี้กองมรดกชอบ แต่จะได้รับการชำระหนี้จากทรัพย์สินในกองมรดกของลูกหนี้เท่านั้นนะครับผม อันหมายความว่าไงครับหมายความว่า ถ้าทรัพย์ของหนี้ไม่พอนะครับไม่สามารถที่ไปยึดทรัพย์ของทายาทนะครับซึ่งไม่เกี่ยวกับในกองมรดกได้ครับ จะไปยึดทรัพย์ของผู้จัดการมรดกก็ไม่ได้นะครับผมเพราะไปทรัพย์ของผู้จัดการมรดกต้องเป็นทรัพย์ที่ตกทอดแก่กองมรดกเท่านั้นนะครับ ตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตรา 1737 นะครับ กฎหมายวางหลักดังนี้นะครับเจ้าหนี้นะครับ กองมรดกนะจะบังคับสิทธิเรียกร้องต่อทายาทคนใดคนหนึ่งก็ได้นะครับแต่ถ้ามีผู้จัดการมรดกนะครับ ให้เจ้าหนี้นะครับเรียกเข้ามาในคดีด้วยนะครับอันหมายความว่านะครับผม ผู้จัดการมรดกนะครับผมต้องรับผิดชอบในหนี้สินนะครับ ในฐานะที่ตนเป็นผู้จัดการมรดกเจ้าหนี้นะครับก็ชอบที่จะขอศาลออกหมายเรียกเข้ามาในคดีได้นะครับผม มาดูคำพิพากษาของศาลฎีกานะครับที่ฎีกา 5763/2562 นะครับศาลท่านวินิจฉัยดังนี้นะครับผมว่าสัญญากู้ยืมเงินที่มิได้กำหนดเวลาการชำระหนี้ไว้นะครับ แม้ว่าจำเลยที่1เป็นผู้กู้นะครับผิดนัดและ โจทก์นะครับบอกเลิกสัญญาภายหลังที่นะครับผม นายสอเสือนะครับผู้ค้ำประกันนะครับถึงแก่ความตายแล้วก็ตามนะครับแต่เมื่อหนี้กู้ยืมเงินนั้นคงมีอยู่อย่างสมบูรณ์นะครับผมนับตั้งแต่ก่อนที่นายสอจะถึงแก่ความตายนะครับ และสัญญาค้ำประกันนั้นก็หาระงับไปไม่เพราะความตายของสอนะครับผม สิทธิ และความรับผิดชอบต่างๆตามสัญญาค้ำประกันนะครับตามที่นายสอทำไว้กับโจทก์ นะครับเป็นกองมรดกของผู้ตายและตกทอดแก่ทายาทตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์นะครับมาตราที่1599นะครับหรือ1599นะครับวรรค 1และมาตราที่1600นะครับตามที่ผมกล่าวไปแล้วนะครับผม โจทก์ชอบที่จะฟ้องจำเลยที่3ในฐานะผู้จัดการมรดกของสเพื่อบังคับตามสิทธิเรียกร้องของตนที่มีอยู่นะครับ และได้รับการชำระหนี้จากทรัพย์สินในกองมรดกของสตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตรา1734นะครับ และประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตรา1700นะครับ37นะครับผม ตามสิทธิและหน้าที่ของ ผู้จัดการมรดกและทายาทนะครับมีหน้าที่ต้องใช้ทรัพย์ในกองมรดกให้แก่เจ้าหนี้นะครับผม ความรู้ที่ให้ไปนะครับก็เป็นประโยชน์แก่ นะครับผู้ฟังนะไม่มากก็น้อยนะครับผม ขอบคุณที่ รับฟังนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมทนายดวงรัตน์ทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธและเนติบัณฑิตไทยครับ ขอกล่าวท่านว่าหากท่านไม่รับความเป็นธรรมแล้วยากจนนะครับทางสภาทนายความนะครับยินดีช่วยเหลือท่านฟรีครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลสวัสดีครับ